โดยทั่วไปเราไม่ได้ไตร่ตรองถึงความสง่างามของแมลงโดยเฉพาะคนที่รำคาญแต่นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วพวกมันเป็นจักรกลที่น่าอัศจรรย์ ไม่มีสิ่งใดที่มนุษย์เราเคยสร้างมาได้เลยแม้แต่น้อยในความเป็นจริงสาขาวิศวกรรมที่กำลังเติบโตเรียกว่า Biomimetics กำลังสร้างนวัตกรรมใหม่โดยการเลียนแบบชีววิทยายกตัวอย่างเช่นการศึกษาดวงตาแมลงวันเพื่อนำไปสู่การพัฒนาเซ็นเซอร์ออปติคอลขั้นสูง กายภาพของปีกแมลงปอที่ยอมให้เพิ่มประสิทธิภาพของกังหันลม กลไกแมลงสาบปูทางไปสู่ความคล่องตัวที่เพิ่มขึ้นของหุ่นยนต์ อัลกอริทึมของผึ้งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอินเทอร์เน็ต และเพลี้ยกระโดดขนาดเล็กช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถเพิ่มความแข็งแรงของการหมุนของฟันเฟืองได้สูงสุด อะไรนะ ฟันเฟืองเหรอ ในแมลงเนี่ยนะ นั่นดึงดูดความสนใจจากผม ผมชอบมนุษย์ที่คิดค้นฟันเฟือง ตัวขับเคลื่อนที่เชื่อมต่อถึงกันได้อย่างแม่นยำสมบูรณ์แบบเหล่านี้ที่ได้เปลี่ยนเครื่องจักรมาหลายศตวรรษ เอาละปรากฏว่าชีววิทยาเป็นสิ่งที่ล้ำหน้ากว่าวิศวกรรมของเราไปไกลเลยล่ะ เพลี้ยกระโดดปล่อยตัวยังกับจรวด และสามารถกระโดดได้มากกว่าความยาวลำตัวถึงร้อยเท่า นั่นเหมือนกับนักโดดโอลิมปิกที่กระโดดข้ามสนามฟุตบอลไม่ใช่แค่หนึ่งแต่เป็นสองสนามฟุตบอล ในการใช้กล้องพิเศษ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ค้นพบว่าเพลี้ยกระโดดจะประสานการเคลื่อนไหวของขาด้วยเฟืองที่แม่นยำอย่างน่าเหลือเชื่อเหล่านี้ในการที่จะกระโดดไกลได้อย่างแม่นยำต้องให้ขาเข้ากันอย่างสมบูรณ์แบบถ้าขาข้างหนึ่งงอแม้แต่เสี้ยววินาทีก่อนอีกข้างหนึ่ง แมลงจะสูญเสียพลังและล้มลงอย่างรุนแรง เมื่อขาข้างหนึ่งเริ่มขยับฟันเฟืองโต้ตอบของขาอีกข้างหนึ่งจะเริ่มต้นด้วยด้วยกับฟันที่เชื่อมกันเฟืองหมุนด้วยความเร็วมหาศาลถึง ห้าหมื่นสี่ ต่อวินาที และแมลงถูกขับเคลื่อนด้วยพลังและการประสานงานสูงสุด นักวิทยาศาสตร์เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต ดูเหมือนว่าเราจะพบตัวอย่างที่ไร้ขีดจำกัดของกลไกที่ทั้งแม่นยำและมีจุดมุ่งหมายทั้งได้รับการกำหนดค่าอย่างน่าทึ่งและใช้งานได้อย่างสวยงาม ดังนั้นเป็นสิ่งที่อธิบายถึงความตั้งใจโดยสิ้นเชิงของเครื่องจักรแห่งชีวิตนี้เป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนักชีววิทยาวิวัฒนาการคิดว่าพวกเขามีคำอธิบาย ทฤษฎีวิวัฒนาการของดาร์วิน ดาร์วินเสนอว่าทุกชีวิตมีวิวัฒนาการมาจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในสปีชีส์ แล้วการคัดเลือกโดยธรรมชาติเป็นตัวกำหนดว่าใครจะรอด ตัวอย่างเช่น มาดูวิวัฒนาการของหมีกัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหมีขั้วโลกในอาร์กติก วิวัฒนาการมาจากหมีสีน้ำตาลบรรพบุรุษในภูมิภาคที่อยู่ติดกัน นี่คือสถานการณ์ที่เป็นไปได้ หลายพันปีมาแล้ว ลูกหมีเกิดมาพร้อมกับการกลายพันธุ์ใน ดี เอ็น เอ ของมัน การเปลี่ยนแปลงทำให้หมีผู้โชคดี มีความสามารถในการกินอาหารที่มีไขมันสูง เช่นแมวน้ำ ดังนั้นหมีกลายพันธุ์ลูกหลานของมันจะสามารถล่าแมวน้ำเป็นอาหารได้ ลูกหมีที่เกิดมาภายหลังรุ่นถัดไป ด้วยการกลายพันธุ์อื่นที่ทำให้สีของมันเปลี่ยนไป การเปลี่ยนจากขนสีน้ำตาลเป็นขนสีขาวในภายหลัง มีประโยชน์ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหิมะสำหรับการลอบล่าเหยื่อ การกลายพันธุ์ที่เป็นประโยชน์มากขึ้นตามมา ดังนั้นการผันแปรในสายพันธุ์บรรพบุรุษของหมีสีน้ำตาล ตามด้วยการคัดเลือกโดยธรรมชาติสำหรับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหิมะอันโหดร้าย พวกเขามีส่วนรับผิดชอบในการสร้างหมีขั้วโลกที่งดงามในขั้นตอนเล็กๆ เราสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงทางวิวัฒนาการที่น่าสนใจของสายพันธุ์ แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ตอนนี้รู้แล้วในสิ่งที่ดาร์วินไม่รู้ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถเห็นได้ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงระดับโมเลกุลของยีนและ ดี เอ็น เอ เรามองไม่เห็น อย่างน้อยก็ไม่ใช่กับตาของเรา ตอนนี้สำหรับคำถาม หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ การกลายพันธุ์ที่เป็นประโยชน์ใน ดี เอ็น เอ คืออะไร ยีนเปลี่ยนไปอย่างไรจริงๆ ถ้าหมีสีน้ำตาลสามารถทำให้เกิดหมีขั้วโลกได้ นั่นหมายความว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมในอนาคตที่ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ๆ มนุษย์เราจะกลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์หรือไม่ เราจะเปิดกล่องนั้นในตอนต่อไป เกี่ยวกับผลกระทบของการกลายพันธุ์